ลาเด้อ
กุหลาบละเด้อ คืออยากร้องบ้างเลย
อยากอยู่แก๊งกุหลาบเหรอคะ
กุหลาบละเด้อ
พอแล้ว
ร้องว่าไงต่อนะคะ
พอแล้วหมายถึงแบบพอแล้ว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 ใช่พอแล้ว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 เออใช่ใช่ใช่
อ๋อพอแล้วไม่ต้องร้องแล้ว อ๋อ
อ่ะเข้าเลย
ค่ะ
สนุก
จากเวทีใหญ่
สนุกค่ะบัตร Blossom Fan Fest ที่ผ่านมาสนุกกว่าที่คิดเยอะมาก
สนุกแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนมาแบบว่า ดูพวกเราแล้วก็
ใช่ใช่
ชื่นชอบโชว์ของพวกเราเต็ม feed เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่แบบว่าผ่านมาแล้วคอนเสิร์ตจบไปแล้ว2
ใช่ค่ะ
วันแต่ยังมีคอนเสิร์ตอยู่ในทวิตเตอร์6
เกินแล้วเกินแล้ว
วันแล้ววันนี้วันที่ 6
6 วันแล้ว
ยังไม่ออกจากยูเนียนเลย
ใช่ใช่
ใช
ยังไม่ออกจากยูเนียน่ฮอลล์
ยังกุหลาบละเด้ออยู่เลย
ยังแบบ คิดดีไม่ได้อ่ะอ่ะ อยู่เลยอ่ะอยู่เลยใช่ไหมล่ะ
จะเดบิวต์แล้วค่ะเดี๋ยว
พี่ยังเห็นสิ่งนี้เต็มไทม์ไลน์นะคะ
ถูกไหมล่ะ
จริงป่ะคะ
ดีไม่ได้เลยเนี่ย
อ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
น่ะเห็นไหมล่ะคิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
เออเออ
ค่ะ
พอได้ไปเห็นแบบว่าแฟนๆเขายังแชร์อยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ หุยดีใจดีใจคือรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราแบบตั้งใจมันแบบได้
ดีใจ ดีใจนะ คืออยาก mass มานานแล้ว
คืออยาก mass มาแล้วอ่ะมันแบบโอ้คือ่แบบนี่เรา
เออใช
mass แล้วเหรอเนี่ย
เออดีใจอ่ะ
มาแล้ว
โอกาสของเรามาแล้ว
<laughs> ก็ดีใจค่ะที่แบบว่า
คุ้มค่าที่ใส่เต็ม
ใช่ใช่ดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็ยังแบบเปิดฟังอยู่เรื่อยๆถึงแม้คอนเสิร์ตจะจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะดีใจมากๆจริงๆค่ะ
ใช่ อืมใช่ค่ะ
ถ้าถามว่าชอบโชว์ไหนของกันและกันอย่างเงี้ย
โชว์ไหนของกันละกันเนาะ
หรือมันไม่ต้องถามเลยคำถามนี้
โห
ก็ชอบทุกโชว์อ่ะ
ก็ชอบทุกโชว์ที่แบบเขาโชว์แหละพอรู้ว่าเขาแบบเต็มที่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบขอให้เป็นพิเศษละกันชอบคิดดีไม่ได้เลย
เออ
งั้น คือจริงๆอ่ะ stage ที่เขาร้องเพลงอ่ะชอบอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
สิ่งที่ rare จริงๆก็คือ stage ที่เห็นเขาเต้น
โอ้ย
stage ไหนคะ
เอาฟ้ารักพ่อแล้วกัน
ฟ้ารักพ่อ
คือมีช็อตหนึ่งที่แบบ เขามีการเลื้อย
อ่า
ตอนนั้นก็หยุดหายใจไปแป๊บหนึ่ง
หน้าหน้าหน้า darling อุ้ยอ๋อ
คือ
อ๋อเป็นสวัสดีอ๋อ
ลืมเต้นใช่คือลืมเต้น
คือเห็นพี่อูแล้วลืมเต้นเลย
ลืมเลยใช่
อูอ๋ออ๋อเป็น feel นี้อ๋อโอเค
ใช่เป็น feel นี้ค่ะ
เราชอบฟ้ารักพ่อ
เราดูละเอียดเหมือนกันนะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
เป็นท่าเดียวที่หนูเต้นได้ดีค่ะ
นิดหน่อยปล่อยผ่าน
<laughs> ให้หนูเถอะ
อ่า
แล้วถ้าสมมติว่า
เขาเต้นได้จริงๆเขาเต้นได้
ถ้า stage ไหนที่แบบอยากสลับกันอยากเล่นของเขา
สลับเหรอคะ
อุ้ยมาคิดดีดีกว่ามา
ให้ไปคิดดีไม่ได้เลยเหรอ
เออ
หนูอยากอันนี้หนูอยากส่วนตัว
อ่ะได้ไหมคะ
ได้ได้อ่ะต้องแรงกว่านี้
สอนหน่อยสอนหน่อยมันยังไงนะคะยังไงนะคะ
ต้องอย่างนี้ก่อน
อย่างนี้
เอ๊ะ
อย่างนี้
แล้วก็ใส่ตูด
ใส่ตื่น
แล้วก็อาอา
อ่า อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านไหมคะโอเค
ผ่านค่ะ อยากจริงอยากดูยาวๆเหมือนกัน
อ่า
อ่าอ่ะไม่แน่
ปีหน้าหรือเปล่า
แน่
เอออาจจะเป็นปีหน้า
spoil ข้ามปีเลย
<laughs>
สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่า complete กับคอนเสิร์ตครั้งนี้มากๆอ่ะสำหรับเรา
คือแน่นอนว่าเพราะว่าคนชอบอะแบบแล้วก็ happy พอมองลงไปแล้วแบบคือเวทีมันใกล้ใกล้กับคนดูมากๆเลยค่ะมองไปเห็นหมดเลยว่าทุกคนแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ fulfill มากแค่นั้นถือว่าพอทุกคนมีความสุข happy แล้ว
หนูรู้สึกว่า ด้วยความที่ทุกคนทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับโชว์มากๆทั้งแบบทีมเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วผลที่ออกมามันก็เลยแบบว่าดีเนาะแล้วทุกคนก็ชอบกันก็นั่นแหละ
ใช่ ทุกคนหายเหนื่อยเลยค่ะ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยพอได้ยินผลตอบรับ
ขอบคุณมากๆใช่
และนอกจากบอนบีจะ mass แล้วลูกเราก็ mass นะคะ
บอนบีถูกต้อง
อา
น้องเปิดกับโปไม่ยอมเหมือนกันนะ
น้องไม่ได้ชื่อ Yellow ค่ะคุณพี่
น้องชื่อแอนนี่นะคะ
แต่น้อง yellow ไม่ได้เลยน้องได้ยินไม่ได้เลย
น้องชื่อเอนนี่
คือรบกวนทุกคนอย่าไปพูดว่าอย่างสีเหลืองเพราะว่าน้องจะแบบ
สีเหลือง
panic
คือน้องเป็นคนเปิดเผยไง
ใช่ใช่
ไม่ค่อยมีอะไรปิดบัง
คือจริงๆน้องตกใจแล้วก็เลยอุ้ยเอาปิดตา
อา อ๋อ
ใช่จริงๆลูกนี่ไม่ได้ชอบโชว์แต่แค่เป็นเด็กที่ตกใจ
อืม อาว่าปิดข้างบนเปิดข้างล่าง
อืม
อาเป็นฟีลนั้น
อันนี้ถามเลยใครสอนลูกคะ
<laughs> อา
ก็แม่คนไหนที่ชอบโชว์อะ
โอ้
คนไหนดูเสื้อผ้าวันนี้ซะก่อน
เออ
มิดชิดนะคะวันนี้
ไม่จี๊ด
ใช่
แขนยาวขายาว
แขนยาวขายาว
แต่ แหวกกลาง
แตกต่างก็ต้องมี
อ่า
ห่วงเหรอห่วงเหรอคะ
บ้างล่ะ ห่วงเหรอคะ
เปล่าเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ดีต่อเด็กๆ
อ๋อ
เออ
อย่างเอนี่
อ๋อคือก็ได้ DNA แม่มาเต็มๆคือเราก็แบบโชว์นี้ซะหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่
ได้ DNA แม่มันเต็ม ดีที่แม่ไม่ใส่กระโปรงมาไม่งั้นเย็นเรา
อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นเด็กๆทำน่ารักผู้ใหญ่อาจจะทำอาจจะไม่อาจจะไม่อาจจะไม่อาจ
เออ ไม่น่ารัก อาจจะไม่
แล้ว DNA ที่เขาได้จาก
จะไม่
บอนนี่ล่ะแล้วบอนนี่เป็นอะไรอ่ะอันนี้เป็นคุณแม่เราเป็นคุณแม่เหมือนกัน
เป็นนีนี่
เป็นนีนี่
อ๋อเป็น
เอนนี่เขาเรียกวันนี้ว่านีนี่
นีนี่เรียกพี่มี่ว่ามีมี
มิมี่
แล้วสิ่งที่เขาได้จากไอ้นี่ล่ะ
เอาความตาแป๋ว
อ๋อ
เออความตาไข่มุก
ความตาไข่มุกของเขานี่ได้หนูมาเต็มอย่างนี้
คือเหมือนบอนนี่เป๊ะ
สีกลมๆเงา
ใช่ ความเหมือนกระต่าย
ๆอ่าใช่ความกระต่าย
ใช่มีปีก
หนูกระดิกได้ด้วยนะ
แล้วมันมีคนเอามาเทียบหนูตอนผมสั้นตอนเด็กๆเลยอะหน้าเหมือนเอนี่มากแล้วผมทรงเดียวกันเลยมีแบบ
มีปีก เหมือนไหม จริงปะ คือลูกสาวเหมือนแม่ตอนเด็ก
ใช่
เลย
ลูกแม่
ๆลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่
แท้ๆเลย จริง
ฝากเอ็นดูน้องๆเอนนี่ด้วยนะคะใช่น้องน่ารักมาก
ฝากใช่ฝากดูนะคะ ก็
ล่าสุดกระดิกหูได้ด้วยซ้ำ
ใครได้เวลาเขาตื่นเต้น
ๆกระดิกหูได้ ใช่บินได้บินได้
ได้เจอ โอ้
คือบินได้มีปีก
ยากนิดนึงเพราะว่าปีกอ้วน
ปีกตัวอ้วนนิดหน่อยอาจจะบินไม่ค่อยขึ้นแต่ว่าใช่
ปีกอ้วนนิดหน่อย
ฝากน้องเอนนี่ด้วย
แล้วสุดท้ายวันนี้เรามาร่วมงานค่ะเชิญแฟนๆเชิญชวนมาหลายวันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ทุกคนนะคะสามารถมาจอยที่งาน L'Oreal Paris นะคะ Glycolic Universe นี้ได
ใช่เหมือนจะอยู่ถึงวัน้ที่6เนาะ
ใช่ใช่ค่ะอยู่ที่พาร์คพารากอนนะคะใครที่แบบสนใจที่จะแบบว่าดูผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
L'Oreal นะคะในส่วนของแบบ Glycolic Universe นะคะสามารถมาดูได้ทั้งหมดเลยนะคะทุกลายผลิตภัณฑ์ของ
ใช่
Glycolic เลยค่ะโดยเฉพาะตัว
ถูกต้องค่ะ
Peeling Mask นะคะสีชมพู
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วกันที่อยากขอบคุณอะไรกันแล้วกันไหมโอ้โหพากันมาแบบโอ้โห
พี่ดึงซึ้งแยะ
คอนเสิร์ตแล้ว
ดึงซึ้งเลย
นิดนึงค่ะนิดนึง
คอนเสิร์ตมันปัง mass ขนาดนี้
อ่ะอ่ะอ่ะมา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 
อะไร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 
อ่ะวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านเนาะ
อ่ะพูดก่อนพูดก่อนเลยพูดก่อนเลย
ขอบคุณเหรอ
อืม
ขอบคุณที่ กล้าที่จะออกจาก safe zone
อืม
คือจริงๆ เขาเป็นคนเต้นได้อยู่แล้ว เอวเขาหวานอยู่แล้ว แต่เขาแค่ไม่มั่นใจ ในท่วงท่าและ body
อ่า
แต่จริงๆ แล้วมันดีอยู่แล้วใช่ก็ขอบคุณที่เขากล้าเปิดใจ
โอเค อ่า
แล้วก็มั่นใจที่จะทำสิ่งนี้กล้าเต้น
อ่า ได้ ค่ะก็ขอบคุณที่ทำทุกอย่างไปด้วยกันแบบว่าเดินแบบทุกก้าวแทบแบบทุกก้าวเลยไปด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบอยู่คนเดียวมันเหงาอ่ะมีเพื่อน
อยู่กับเราดีกว่า
คือแบบ มันต้องอยู่ด้วยกันนะมันถึงจะแบบรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยขอบคุณที่แบบเพิ่มความมั่นใจให้แล้วก็แบบ
อืมใช่ใช่ เอมี่บอนนี่คือคนเดียวกัน
เอมี่บอนนี่คือคนเดียวกันรวมกันเป็นเอนี่
เป็นเอนี่
ใช่ใช่ขอบคุณที่อยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ